สวัสดีครับบรรยากาศยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม ในวันที่ พระอาทิตย์ขึ้นในในวันในฤดูหนาวเดือนกุมภาพันธ์ วันนี้วันที่สิบแล้วมั้ยสิบแล้วแม่ สิบน่าจะสิบแล้ววันที่สิบ อากาศเช้านี้สิบสององศาแต่ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วขึ้นมาเป็นสิบสามจะขึ้นสิบสี่องศาแล้วนะครับ ดูจากอินเทอร์เน็ตนะครับผม อากาศค่อนข้างหนาวเย็นมากเลยนะครับผม เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะมาทำอาหารกันนะครับ ต้องรอพักใหญ่ๆก่อนแล้วก็มาทำอาหารกันนะ ทำอาหารทำอาหารด้วยเตาฟืนนะครับผม อากาศเย็น อ่านี่ก็เราก็มาดูนะครับผม นี่อ่าสวนผัก สวนผักของ เอ่อสวนผัก อุ้ยคำสวนผักสวนผัก <laughs> สวนผักอุ้ยคำ เอ่อนี่เป็นเอ่อสวนผักอุ้ยคำนะครับผม สวนผักอุ้ยคำ เอ่อทำเกษตรนะเกษตรปลูกสารพิษเอ่อเกษตรพอเพียงในครัวเรือนนะครับผม ก็เห็นมีผักกาด ผักกาดนะครับผมแล้วก็ต้นหอม แล้วก็มีต้นต้นถั่วลันเตานะครับผม ถั่วลันเตาแล้วก็มีผักกาด แล้วก็ต่อไปก็เป็นต้นฟักทอง แล้วก็ ถั่วยาวนะครับผม แล้วก็ ไอ้ผักอีกอย่างนะฮะตรงนู้นน่ะ ทางนี้เขาเรียกว่าผักขี้วัว ผักขี้วัวเออ แล้วก็มีถั่วถั่วลายเสือนะครับผมเห็นเขาเรียกกันถั่วลายเสือเนี่ยนะฮะ ครับผม เกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษเอาไว้กินในครัวเรือนนะครับผม นี่ฮะ เรามาเยี่ยมเยียนอุ้ยคำนะครับผมนี่ฮะ เกษตร ผู้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ